สวัสดีค่ะ เราจะมานำเสนอหัวข้อ การวัดภาคปฏิบัติ การวัดภาคปฏิบัติเป็นการวัดผลงานที่ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ซึ่งสามารถวัดได้ทั้งกระบวนการและผลงานในสถานการณ์จริง หรือในสถานการณ์จำลอง ซึ่งนักเรียนควรจะทราบล่วงหน้าเพื่อเปิดโอกาสให้เตรียมแสดงได้เต็มความสามารถเหมาะกับวิชาที่เน้นภาคปฏิบัติมากกว่าภาคทฤษฎี และสามารถควบคู่ไปกับภาคทฤษฎี คือการใช้แบบทดสอบแบ่งออกเป็น สาม ขั้น หนึ่ง เตรียมงาน สอง ขั้นปฏิบัติงาน สาม ขั้นผลงาน หลักการภาคปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง หลักการสำคัญมากคือต้องบอกให้ผู้ถูกวัดทราบล่วงหน้าว่าจะวัดภาคปฏิบัติอะไร โดยไม่ต้องเกรงว่าการสอบวัดภาคปฏิบัติจะรั่วไหลผู้ถูกวัดจึงแสดงความสามารถได้เต็มที่ สอง กรรมการหรือผู้วัดจะใช้การสังเกตควบคู่ไปกับการปฏิบัติงานของนักเรียน ซึ่งเป็นการวัดด้านทักษะวิสัยโดยตรงสาม ต้องกำหนดจุดประสงค์ของการวัดภาคปฏิบัติให้ชัดเจน ซึ่งอาจวัดเพียงบางขั้นตอนหรือทุกขั้นตอน สี่ คุณภาพของสิ่งที่จะวัดในครั้งครั้งหนึ่งต้องมีจำนวนเพียงพอและสามารถวัดได้โดยตรง ห้า แบบฟอร์มที่ใช้วัดมักจะเป็นแบบตรวจสอบรายการ ซึ่งใช้กับขั้นตอนที่ถูกผิดหรืออันตราย หรือจะทำให้เกิดความเสียหาย ส่วนมาตราประมาณค่าใช้วัดขั้นตอนที่เป็นคุณภาพของผลงาน ซึ่งสามารถให้คะแนนมากน้อยได้สะดวก แต่ต้องระบุเกณฑ์ให้คะแนนอย่างชัดเจน หก ไม่ควรวัดภาคปฏิบัติทุกคาบที่เรียนหรือทุกแผนการสอน เพราะการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติมากกว่าการวัดภาคทฤษฎีประเภทของการวัดภาคปฏิบัติแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามด้านที่ต้องการวัด หนึ่งจุดหนึ่ง กระบวนการวัดเป็นการวัดพิจารณาเฉพาะวิธีทำวิธีปฏิบัติในการทำงานหรือทำกิจกรรมให้สำเร็จ หนึ่งจุดสอง การวัดผลงานเป็นการวัดที่พิจารณาเฉพาะผลงานหรือผลผลิตผลซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการทำงานหรือกิจกรรมสอง แบ่งตามลักษณะสถานการณ์ สองจุดหนึ่ง ใช้สถานการณ์จริงเป็นการวัดผลงานภาคปฏิบัติโดยใช้สถานการณ์จริง สองจุดสอง ใช้สถานการณ์จำลองการวัดผลภาคปฏิบัติในบางเรื่องต้องใช้สถานการณ์จำลอง เพราะถ้าใช้สถานการณ์จริงจะสิ้นเปลืองมากหรือมีอันตรายหรือไม่สามารถกระทำได้สาม แบ่งตามสิ่งเร้า สามจุดหนึ่ง สิ่งเร้าที่เป็นธรรมชาติเป็นการวัดภาคปฏิบัติตามธรรมชาติ ผู้วัดไม่ได้เข้าไปยุ่ง สามจุดสอง ใช้สิ่งเร้าที่จัดขึ้นเป็นการวัดที่สามารถให้เห็นพฤติกรรมที่ต้องการวัดได้หรือปรากฏให้เห็นเด่นชัด ขั้นตอนการสร้างแบบวัดผลภาคปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์งานหรือเขียนรายการประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง วิเคราะห์งานหรือเลือกงานที่เป็นตัวแทน หนึ่งจุดสอง กำหนดขั้นตอนการปฏิบัติงานที่จะวัด หนึ่งจุดสาม ระบุรายละเอียดในแต่ละขั้นตอน หนึ่งจุดสี่ ศึกษาตัวแปรที่ส่งผลทำให้การปฏิบัติงานนั้นมีคุณภาพแตกต่างกัน หนึ่งจุดห้า จัดรูปแบบเครื่องมือสอง กำหนดคะแนนและน้ำหนักอาจทำเป็นสองขั้น คือ สองจุดหนึ่ง กำหนดคะแนนสำหรับแต่ละส่วน สองจุดสอง กำหนดน้ำหนักสำหรับแต่ละข้อรายการ สาม กำหนดการให้คะแนนต้องกำหนดเกณฑ์การตรวจสอบพฤติกรรมในการปฏิบัติหรือคุณภาพของงานในลักษณะที่มองเห็นได้โดยเฉพาะเกณฑ์การผ่าน สี่ การจัดรูปแบบเครื่องมือคือเรียบเรียงข้อรายการต่างๆตามขั้นตอนกำหนดเกณฑ์กำหนดคะแนนและน้ำหนักเข้าเป็นหมวดหมู่จัดรูปแบบให้สะดวกในการใช้ ข้อดีของการวัดภาคปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่เพราะทราบและได้ฝึกปฏิบัติเป็นการล่วงหน้ามาแล้ว สอง สามารถวัดควบคู่ไปกับการวัดภาคทฤษฎี สาม สามารถวัดด้านจิตพิสัยโดยทางอ้อมด้วย ข้อจำกัดของภาคปฏิบัติ หนึ่ง ใช้เวลาในการวัดมาก สอง มีปัญหาด้านค่าใช้จ่ายเพราะมีความสิ้นเปลืองในการซื้อวัสดุต่างๆ สาม การให้คะแนนการวัดผลภาคปฏิบัติจะคล้ายกับการตรวจข้อสอบแบบอัตนัย ขอบคุณค่ะ